อืม ฉันให้ไปวัดอยู่หันดี พบกับนี่ครับ อี พี สามครับผมตั้งเสาเสร็จเรียบร้อย เตรียมพร้อมจะยึด รัดคอเสา สำหรับวันนี้กบหลุมเรียบร้อย แดดร้อนครับดูแดด ร้อนมาก
มองไม่เห็นแล้วครับ มันย้อนแสง
ก็นี่ครับ เสาสิบสองต้น ก็เจ้าของบ้านอยากได้ความสูงจากกระเบื้อง ไปถึง ความสูงประมาณสามเมตรยี่สิบ ถ้าตีฝ้าตีไรเบ็ดเสร็จก็เหลือประมาณสามเมตร ความสูงระหว่างฝ้ากับพื้นกระเบื้อง จ้างช่างครั้งเดียวครับได้ทุกอย่าง สากกระเบือยันเรือรบก็มา อยากได้อะไรตามใจเจ้าของบ้าน
มาแต่กระดอ
สั่งมาเลยช่างมาแต่กระดอทำอย่างเดียว ช่างกระโด เดี๋ยวนี้ขึ้น คอเสาอันนี้เชื่อมเพจหัวเสาเรียบร้อย เสร็จ งานดีต้องมีเพจ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ถ่ายดูใหม่ ว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว นี่ครับ ร้อนมากขี้เกียจเดิน ร้อนสุดๆก็ถ้าสนใจติดต่อได้ครับพิกัดอำเภอบ้านกรวด ราคากันเอง ง่ายๆ เราอยู่ได้เขาอยู่ได้ ช่างอยู่ได้เจ้าของบ้านอยู่ได้ก็โอเคแล้วตกลงกันก็ พร้อม ทำให้เลย โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ จิบ